แล้วคุณชายน้อยไร้เดียงสาอย่างเจ้าจะรู้จักอะไรได้ล่ะ การกระทำทุกอย่างล้วนมีจุดประสงค์ ความรู้สึกถึงความยุติธรรมหรอ ฮ่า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  นายเป็นเพียงเด็กไร้เดียงสาที่เสียสละเพื่อนของตัวเองเพื่อที่จะเป็นฮีโร่งั้นหรอ ที่นี่มันอันตรายเกินไป ฉันต้องออกไปข้างนอก เขากำลังพยายามจะออกไปทางหน้าต่างงั้นหรอ ฮึ ไร้เดียงสา นายไม่สามารถคาดเดาได้ขนาดนี้ต่อหน้าผู้ใช้เวทมนต์ อวกาศคือเวลา หากนายปล่อยให้ศัตรูครอบครองพื้นที่ นายก็กำลังปล่อยให้พวกมันควบคุมอนาคตเช่นกัน เอ๊ะ เขาไม่อยู่ที่นี่หรอ เธอหลบพวกมันได้หมดเลยงั้นหรอ ฉันจะบอกว่าฉันประทับใจมาก ฉันคิดว่านายพยายามจะวิ่งหนี แต่นายกลับตัดสินใจโจมตีฉันจากด้านหลัง คุณดูไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้เลย โซน่าหรอ โซน่าการนำทางด้วยเสียงและการวัดระยะ เธอใช้เสียงเพื่อตรวจจับการโจมตีมาจากทางไหน ฉันไม่ชอบคลื่นเสียงจริงๆ แต่โซน่าก็มีประโยชน์เช่นกัน ฮึ นายกำลังดิ้นรนงั้นหรอ เรดาร์ด้านข้าง อึก การแสดงออกของนายน่าสนใจมาก นายกำลังคิดว่าผู้หญิงคนนี้รู้ได้อย่างไรว่าจะใช้คาถาขั้นสูงเช่นนี้อย่างไร มันอาจจะเป็นอย่างที่เธอพูด ก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่มเด็กกำพร้าและเวทมนต์แห่งเสียงต้องใช้เวลาทั้งชีวิต ของการค้นคว้าวิจัยเสียงสู่ความเป็นปรมาจารย์ เธอสามารถควบคุมเวทมนต์ขั้นสูงเช่นนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และก่อนหน้านี้ ฉันไม่ชอบคลื่นเสียงจริงๆ เธอไม่ชอบเวทมนต์ของตัวเองงั้นหรอ ผู้ใช้เวทมนต์จะไม่พูดแบบนั้นเด็ดขาด ฉันรู้สึกโกรธนิดหน่อยแฮะ เป็นไงบ้างล่ะ เจ็บหรือเปล่า ฉันรู้ว่าการเรียงลำดับ ฮึ เสียงกรีดร้องของเบนซี ฉันมองไม่เห็น ไม่เพียงเท่านั้น ฉันไม่ได้ยินหรือรู้สึกอะไรเลย นายสูญเสียความรู้สึกทั้งหมดไปแล้วใช่ไหม เหมือนกับเหยื่อ เบนซี ปีศาจรูปร่างคล้ายมนุษย์มีปีกที่อาศัยอยู่ในภูเขา มันปล่อยคลื่นความถี่สูงเพื่อทำให้เหยื่อตาบอด ที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของเบนซี ฉันสงสัยว่านายจะได้ยินฉันไหมนะ หากนายโดนปืนใหญ่โซนิกโจมตีเข้าไปในระยะใกล้ขนาดนี้ สมองของนายจะหยุดทำงานอย่างแน่นอน ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่มีอะไรที่สามารถทำได้ ลาก่อนนะชิโรน นี่คือโซนวิญญาณของเขาหรอ เอ๊ะ การระเบิด เขาไม่ควรจะรู้สึกอะไรเลยสิ เขาใช้มันเพราะสัญชาตญาณงั้นหรอ เอ๊ะ ฟบ เลเซอร์ ไอเด็กนี่ เขาใช้เลเซอร์เวทมนต์เป็นเรดาร์เพื่อค้นหาว่าฉันอยู่ที่ไหนงั้นหรอ แต่เขายังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของเสียงกรีดร้องของเบนซี สติของเขายังไม่กลับคืนมา หือ เลเซอร์ เมื่อเลเซอร์ทะลุผ่านช่องว่าง มันตัดผ่านเสียงได้ ตึง ฉันแน่ใจว่าเขาไม่รู้ว่ากระสุนมานาพวกนั้นราคาเท่าไหร่ ถ้าเขาทำ เขาจะไม่ทำอะไรที่บ้าขนาดนั้น ยิงกระสุนได้มากกว่า 300 นัดต่อนาที ฉันต้องฟังเสียงปืนดังมาจากทางไหน และ โหมดสไนเปอร์ เจอแล้ว มันเป็นการโจมตี มันมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ 5 องศา ตึง เธออยู่สถานที่อื่น นั่นหมายความว่าเธอจดจำทุกสิ่งที่เรายิงไป เธออยู่ที่ไหนกัน เธอไปไหนแล้ว เรียกเพลิงคุณสมบัติ เวทมนต์ความร้อนประเภทไฟ ประเภทใช้งานอยู่ คาถาที่ออกแบบมาเพื่อเอาชนะจุดอ่อนของเปลวไฟและความเบาของมัน ในทฤษฎีการจุดระเบิดคุณสมบัติในการทำให้วัสดุติดไฟเรียกว่าเผา และการเรียกไฟเป็นคาถาที่ใช้คำว่าเผาเพื่อจุดไฟบนวัสดุที่ปกติจะไม่ไหม้ มันกินพลังงานจำนวนมากทำให้ยากต่อการควบคุม อึก มันร้อนมาก เฮือ ลูกน้องของคุณถูกกำจัดไปแล้ว แต่คุณกลับไม่แม้แต่จะกระพริบตา ฉันเดาว่าคุณคงจะเย็นชามากสินะ หรือคุณอาจจะกลัว รองกัปตันกองทหารรับจ้าง แพรอท อากาโด ฟรีแมน เนื่องจากฉันไม่ชอบการต่อสู้ ฉันเดาว่าเธอคงจะพูดได้ว่ากลัวฉัน เขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน เขาเล่นเกมจิตวิทยาอยู่หรือเปล่า เจ้าขี้ตกใจ เจ้าขี้ตกใจ ฟรีแมน เป็นแมวขี้กลัว หากนายทำให้ฟรีแมนร้องไห้ มาเซียจะมาช่วยเขาแน่ๆ หยุดซะ อากาโด ฟรีแมน อายุ 12 ปี รีบบอกให้มาเซียมารู้สิ เร็วเข้า ไปเร็ว ช่วยด้วย บอส บอส โดนตีอีกแล้วหรอ แคลมาเซีย อายุ 12 ปี เจ้าแมวตัวน้อยฟรีแมน ฉันต้องไปแล้ว อะไร ฉันเป็นห่วงกัปตัน ทำไมเราไม่หยุดเพียงแค่นี้ คุณพูดแบบนั้นเมื่อลูกน้องของคุณตายไปแล้วหรอ ทำไมเขาถึงกังวลเกี่ยวกับหัวหน้า แต่ไม่กังวลเกี่ยวกับลูกน้องของเขากัน ฉันเดาว่ากัปตันของคุณคงไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นหรอกใช่ไหม เด็กคนนั้นจะตายในมือของหัวหน้าของเรา อย่างไรก็ตาม มาเซียจะต้องไม่พ่ายแพ้ เขาเป็นบ้าไปแล้วหรอ ฉันไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วเธอไม่กังวลเกี่ยวกับแฟนของเธอสักหน่อยหรอ คุณควรจะกังวลเกี่ยวกับตัวเองก่อนไหม ฉันแข็งแกร่งกว่าเขามากเลยนะ เขาไม่กล้าแม้แต่จะชวนฉันออกเดทด้วยซ้ำ เธอก็อยู่ในเรือลำเดียวกัน อะไร ออกห่างการต่อสู้งั้นหรอ คิดว่าเขาจะต่อสู้ในระยะไกล คุณคิดจริงๆหรอว่ามันจะได้ผลกัน อึก เขาระเบิดอากาศบริเวณใกล้เคียงเพื่อขัดขวางคาถาบินของฉัน เขามีประสบการณ์มากมาย บ้าเอ๋ย มันต้องเป็นมือปืนแน่ๆ แต่เขามีทักษะในการต่อสู้ระยะประชิดมาก ถ้าเป็นอย่างนั้น ละอองไฟ เธอพยายามรักษาระยะห่างอยู่งั้นหรอ ตึง เป็นยังไงบ้างล่ะ ฮึ ตาประสาน ฟก ตาประสานงั้นหรอ ชิ เธอกำลังซ่อนตัวอยู่หรอ บ้าเอ๋ย เขาแข็งแกร่งจริงๆ หากการต่อสู้ระยะประชิดหรือระยะไกลไม่ได้ผล ฉันแค่ต้องยิงมัน แม้ว่ามันจะทำให้ฉันเสียศักดิ์ศรีนิดหน่อยก็ตาม ฉันต้องทำให้มันเร็วพอจนแม้แต่ตาข้างเดียวก็มองไม่เห็น อัดอากาศ เผา ระเบิด สร้างการระเบิดด้วยการระเบิด แล้วใช้สิ่งนั้นเพื่อยิงกระสุน อย่างไรก็ตาม เสียงจะเป็นปัญหา ผู้ใช้รูปแบบประเภทสัมผัส สามารถโต้ตอบการโจมตีได้โดยอาศัยเสียงของมัน เพื่อให้กระสุนมาถึงก่อนที่มันจะมีเสียง มันจะต้องเร็วกว่าความเร็วเสียง ความเร็วกระสุนเปลวเพลิง ได้ผลไหมนะ เขาไม่สามารถตอบสนองได้เลย อะไรกัน อยู่ตรงนั้นหรอ ฉันพลาดหรอ หายตัวไปไหนกัน บ้าเอ๋ย ฉันไม่ได้ทำผิดพลาด มันควรจะโดนแล้วแท้ๆ สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไป ต่อต้านเวทมนต์ ฉันแน่ใจว่าปืนของเขามีคาถาต่อต้านเวทมนต์แน่ๆ มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากนัก เพียงประมาณ 3% เท่านั้น อย่างไรก็ตาม แม้แต่ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ จะกลายเป็นความแตกต่างอย่างมหาศาล ห่างออกไป 300 เมตร ถ้าฉันรักษาระยะห่างไว้ ฉันก็ไม่สามารถยิงได้เลย แต่ถ้าเข้าใกล้กว่านี้ก็ชนะไม่ได้แล้วล่ะ ฉันควรทำยังไงดี พลังของฉันใกล้จะหมดแล้ว โหมดสไนเปอร์จะไม่ทำงาน ฉันแนะนำให้เธอหยุดซะ ฮึ หืม อะไร ยังไง มันไม่ใช่โหมดสไนเปอร์ ฮึ คุณเคยได้ยินคำว่าแตกหักบ้างไหม ละอองไฟ คุณสมบัติ เวทมนต์ความร้อน ประเภทเปลวไฟ ประเภทใช้งานอยู่ คาถาป้องกัน ที่ปกป้องผู้ร่ายคาถา ขวานที่สามารถผสมด้วยเปลวไฟ พุ่งขึ้นเหมือนก๊าซปกคลุม พื้นที่รอบตัวผู้ใช้ ความร้อนที่ทำให้ศัตรูเข้ามาใกล้ช้าลง และแรงกดดันที่มากเกินไป ก็เพียงพอที่จะก่อให้เกิดภัยคุกคามได้ เวทมนต์เปลวไฟ 5 ประเภท จุดชนวน ทฤษฎี การจุดระเบิด ความร้อน สร้างความร้อน แสง ปล่อยไฟ เผา ผสานวัตถุเป็นไฟ เปลวเพลิงลุกลามเป็นบริเวณกว้าง บัสเตอร์ ทำให้เกิดการระเบิด